สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นนาฬิกาสำหรับเด็กนะครับ สามารถกันน้ำได้หน้าปัดไซส์ สามสิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้รหัสชื่อรุ่นว่า ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งหนึ่งสอง ดีไซน์ตัวเรือนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมาในรูปแบบดำล้วนเกือบทั้งเรือนนะครับ มีแต้มสีแค่นิดเดียวนะฮะ ฟังก์ชันการทำงานของเขานะครับ จะเหมือนนาฬิกาผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ สามารถเปิดไฟได้ ดูวันที่วันเวลานะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเสียงปิดเสียงได้ รุ่นนี้นะฮะสำหรับน้องๆที่อายุประมาณ ห้า ขวบขึ้นไปก็สามารถใส่กันได้แล้วนะครับ สีดำล้วนๆแบบนี้นะฮะ ก็สีเบสิกนะครับ ใส่ง่ายดีนะครับ เข้าได้กับทุกชุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ ก็จะมาในแพ็กเกจกล่องแบบนี้นะครับ แพ็กเกจกล่องแบบนี้นะฮะ